สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้Aoryสิพาพี่น้อง ไปย่างป่าเนาะจ้ะเนาะจอบเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะเนาะว่าสิได้ว่าสิพ้อเห็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้ะไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าไปเลยเฮาก็มาพ้อเห็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะอุ้ยก่อนสิอันนี้ฝากAoryกับช่องAory in Norway ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้ะเนาะกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้ะเนาะขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะอย่าลืมอย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ Aory in Norway จ้ะมื้อนี้มาชมเห็ดเนาะจ้ะเนาะเห็ดรอบหมู่บ้านจ้ะเห็ดรอบหมู่บ้านมีดอกไม้ธรรมชาตินำจ้ะเห็ดเห็ดหยังล่ะพี่น้องเห็ดหยังล่ะผีเต็มเลยเดี๋ยวAoryสิใส่ใส่ถุงมือเนาะจ้ะเนาะจังสิเอ่อจังเริ่มขึ้นแล้วAoryคิดว่าเห็ดเอ่อถ้าเห็ดขึ้นจังซี่เห็ดอยู่ป่าก็ต้องขึ้นคือกันเนาะจ้ะเนาะจังเห็ดผึ้งจังซี่เนาะนี่เป็นสัญญาณที่ดีบ่ไงดอกบักใหญ่คิดว่าน่าจะกินบ่ได้เนาะเอ่อมีดอกไม้ธรรมชาตินำบ่ไงอืมเนี่ยหลายเลยพี่น้องจ๋าเพียเพียเนี่ยมื้อเช้าเบิ่งเนี่ยเนี่ยหลายเลยจ้ะเพียหลายเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่ป่าหญ้าเนาะนี่ป่าหญ้าไกลบ้านเนี่ยอืมนี่จ้ะเบิ่งเนี่ยเฒ่าอืมเนาะจ้ะเนาะหลายจ้ะหลายเห็ดแต่ว่าแต่Aoryคิดว่าน่าจะน่ะเห็นบ่น่ะเต็มเลยจ้ะนี่แต่ว่ามีแมงกินแต่ว่าบ่บ่รู้ว่ากินได้บ่Aoryบ่กล้าเนาะจ้ะเนาะบ่กล้าเก็บพุ่นน่ะเห็นบ่น่ะเนี่ยขึ้นเยอะเลยจ้ะพี่ขาวๆขึ้นเต็มเลยเป็นป่าเลยจ้ะขึ้นเป็นดงเลยเนาะเนี่ยนี่จ้ะอืมเยอะเลยจ้ะเยอะเลยAoryก็นี่ข้างสิลองดึงเบิ่งเนาะอืมอืมอันขาสิเป็นขาสิเป็นคือหนักจ้ะหนักฝนตกเสมอเนาะหนักขาสิเป็นคล้ายๆเห็ดปวกเนาะอืมหนาจ้ะนะหลายเลยเต็มเลยจ้ะเต็มสวนหญ้าใกล้บ้านดอกหญ้าธรรมชาติเพียโอ้โอ้ตกตก <laughs> สิตกมันเป็นอ่ะอืมจ้ะนี่อันที่เฒ่าแล้วก็มีเยอะแยะเลยโอ้จ้ะพูดนะขึ้นตั้งแต่หากเลยจ้ะพี่ขึ้นรอบต้นเลยเนาะจ้ะเนาะพี่รอบหากเลยพี่เนี่ยนี่ก็เห็ดจ้ะแม่นหมดเลยจ้ะอืมก็จะเป็นบางแน่พี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็ดเนี่ยงามแท้อืมงามแท้งามแท้พี่น้องเนี่ยต้นไม้ต้นนี้น่าจะเพิ่นน่าจะเสียชีวิตแล้วนะ <laughs> เบิ่งในเห็ดเห็ดรอบต้นเลยจ้ะต้นนี้เห็ดรอบต้นเลยเพิ่นน่าจะเสียชีวิตแล้วเนาะอืมโอ้ยเห็ดอืมเห็ดมันเพิ่งอ่อนๆอยู่เลยจ้ะเพิ่งเนี่ยเปียกๆอยู่เลยจ้ะเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวดิสิยับอันนี้เบิ่งเนาะอืมเอากล่องคืออันเซลเซลกล่องเอาดิเอียงลองใหม่ๆนำเนาะจ้ะเนาะว่ามันสิเป็นว่าสิได้ยินบ่อืมพุ่นจ้ะอุ้ยขึ้นฮอดพุ่นฮอดป้ายเลยจ้ะอันเพิ่นตัดออกอันมองนี้เพิ่นคือเพิ่นตัดออกมาจ้ะเนาะอันเพิ่นตัดท่อนมาข้างๆต้นนี่ล่ะพุ่นก็สิมีงานหน่อยๆขึ้นไปพุ่นก็มีเห็ดขึ้นจนฮอดป้ายหน่อยๆพุ่นเนาะจ้ะมีเห็ดขึ้นไปนำเออใช่ล่ะพี่น้อง นี่ โอ้ยโอ้ย เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ เห็นบ่อืม อืม อืม นะ อืม เต็มเต็มต้นเลยจ้ะรอบต้นเลย น่าจะนะอุ้ย ตกหลุมรอบต้นเลยพี่ ข้างพี่ก็มี รอบต้นเลยจ้ะรอบต้นเลยพุ่นขึ้นไปหอดป้ายพุ่น โอ้ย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 เวียนหัวบ่เนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อพี่อันต้นอันต้นที่เพิ่นอันตัดไว้เนาะเดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ ที่เพิ่นตัดแล้วก็ท่อนเนาะ ตัดแล้วก็ท่อนไว้ข้างล่าง ตัดแล้วก็ท่อนไว้ข้างล่างนี่จ้ะ เนี่ย นี่ต้นเดียวกันที่เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็ท่อนไว้ นะเฮ็ดคือกัน เฮ็ดคือกันเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดคือกันรอบค้อนเลย อืม สะๆนะอืมเนี่ยพี่น้องเนี่ยมึงเนี่ย เฮ็ดออกใหม่เนาะจ้ะเนาะออกใหม่ตอนนี้ล่ะตอนฝนตกหลังฝนตกนี่ล่ะอืม เต็มขอนเลยจ้ะ โอ้ยคันกินได้เนาะคือสิดีเนาะพุ่นน่ะนั่นน่ะต้นเพิ่น นั่นล่ะจ้ะต้นเพิ่น พุ่นจ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ้ะอืม อืม น่ะ เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดรอบต้นเลยจ้ะ เฮ็ดรอบต้นเลย ไป ย่างไปเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดเกือกหมาบ่ พุ่น อีกเห็นแล้วพุ่นน่ะ เฮ็ดคล้ายๆกัน อืม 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 ต้นจะสิบุป่าอืม อืม เฮ็ดขึ้นนำต้นไม้ดีดีพี่น้องจ๋าเนี่ย อึบอึบ พุ่นน่ะ โอ้โอ้ <laughs> โอ้ยกันทรายขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ โอ้ยเฮ็ด เฮ็ดยังไปขึ้นอยู่สูงแท้สิเอาได้ติคันแม่นกินได้เฮ็ดจั่งใด เอาบ่ได้ดอกจ้าคันแม่นกินได้ สูงโพดโพ มันอยู่เทิงต้นไม้เนาะพุ่นพุ่นอีกต้นหนึ่งนะ พุ่นน่ะรอบต้นเลยนะต้นน่ะ เดี๋ยวเนาะเจ้าเนาะพี่ ต้นนี้ก็รอบต้นเนี่ย อืมมีแต่เห็ดจ้ะ ฮะ เห็ดขึ้นเทิงต้นไม้ เพีย อ้อมเลยเนาะจ้ะเนาะอ้อมอุ้ย เดี๋ยวเห็นบ่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดอยู่เทิงต้นไม้ เต็มเลยจ้ะ อืม ผู้หญิงตัวหนึ่งเอาดีเดียวเห็นล่ะ เดี๋ยวเด้อ เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ก็เฮ็ดหลายคือกันมึงไง คุณจ้ะ เฮ็ดได้จ้ะนั่นเฮ็ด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 ขึ้นเทิงต้นไม้เต็มเลย เนี่ย เฮ็ดพูดนะเป็นตอขึ้นเต็มเลยจ้ะ อืม นั่นล่ะจ้ะ เป็นติงติงต่อๆนั่นแม่นหมดเลยเฮ็ดจ้ะเฮ็ด เฮ็ดขึ้นน้ำต้นไม้ โอ้ คือบ่มีเฮ็ดให้เฮาเก็บ <laughs> คือมีแต่เฮ็ดอยู่เทิงต้นไม้ เฮ็ดจังได๋สิ เอาได้เนาะ เฮ็ดจังได๋สิเอาได้ค่ะ ยุงก็หลายจ้ะยุงก็หลายพี่น้องจ้ะ ยุงก็หลาย น้ำผืนก็บ่ อยู่น้ำผืนก็บ่ทันมีเห็ดเด้อจ้ะเด้ออยู่น้ำผืน ต่อย่างต่อ ป่า ต้นนี้ก็พูนก็เห็ดอยู่เทิงต้นคือกันพูนน่ะ เห็ดหยังจะมาขึ้นอยู่เทิงปลายต้นไม้ อึ๊บอึ๊บ อุ่น อุ่น พี่น้องจ้าเห็ดขึ้นอยู่เทิงปลายต้นไม้แม่โอ้ย อืม อืม มีแต่เห็ดอันนี้อยู่เทิงต้นไม้จ้ะป้านี่ เนี่ย ตั้งแต่โคนเลยเนาะ ตั้งแต่โคน อ้อมต้นไม้เลยจ้ะ รอบเลย รอบต้นไม้เลยจ้ะ มึงเนี่ยว่าเอาดีสิทายรอบบ่ <laughs> คือหลายแท้เนี่ย รอบเลยรอบเลยต้นนี้ รอบจนสุดปลายเลยจ้ะ นะ นะ อืม ยุงยุง ยุงหลายยุงหลาย ยุงหลายพี่น้องจ้ะ เนี่ย นี่ข้างหลังเพิ่น ข้างหลังนะจ๊ะนะ นี่ดอกเพิ่นไต่ดอกเพิ่น ไต่ดอกก็สิคล้ายๆรังผึ้งเนาะ คล้ายเห็ดผึ้ง ไต่ดอก หลายจะหลายขอโทษขออภัยด้วยจ้ะสายยุงหลายยุงกัด ถ่ายไปยังถ่ายไปนำยุงไปนำ ตียุงไปนำ อืม โอ้ย หลายแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ หลายแห้ง คุณน่ะ โอ้ย